สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้น้าเล็กจะพาไปกินเกาเหลานะ ชื่อดังของเมืองสุรินทร์นะชื่อว่า เกาเหลาวินสตาร์นะอยู่หลังสถานีรถไฟ นะเดี๋ยวไปไปกินด้วยกันร้าน เกาเหลาข้าวขาหมูนะนี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้ นี่ฮะ ร้าน
สถานีรถไฟ
เกาเหลาวินสตาร์นะฮะนี่ ก็เป็น signature ก็คือเกาเหลาลูกรอกฮะ เดี๋ยวเราไปชิมกันหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้โหนี่คือเกาเหลาฮะนะก็ถือว่าเป็นเกาเหลาที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดสุรินทร์ฮะ นะเป็นอยู่หลังสถานีรถไฟนะมาต้องได้กินแน่นอนนะ อันนี้ signature ของเขาก็คือ ไข่ลูกรอกนะก็เป็น ไข่ที่ ใส่เข้าไปใน ตัวไส้ยัดไส้นะเนี่ย หน้าตาน่ากินเลยนะใครที่มีโอกาสมา สุรินทร์ก็ลองแวะมาชิมดูนะอยู่ ด้านหลังสถานีรถไฟ อ่ะเดี๋ยวมากินกับน้าเล็ก อ่ะมากินเกาเหลาสุรินทร์นะกับน้าเล็ก อืมอร่อยอร่อย แค่ เติมเครื่องนิดเดียวนะ เขาจะมี น้ำจิ้มพิเศษนะเป็นน้ำน้ำพริก เหมือนเหมือนเหมือนน้ำส้มอ่ะ เนี่ย กิน signature ของเขาก็คือ หรือว่าไข่ไข่ลูกรอก เนี่ยเป็นยัดในไส้เข้าไปแล้วปรุงแบบนุ่มดีครับมันคล้ายๆเต้าหู้นะ อร่อยเลยเนี่ย ก็จะได้อยู่ประมาณสี่ชิ้นอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมฮะใครมาสุรินทร์ก็ลองมา แวะมาชิมดูนะ ร้านนี้คนแน่นร้านตลอดเลย
หมดทุกวัน
หมดทุกวันอยู่หลัง
ถ้ามา
สถานีรถไฟเนี่ยนะ
บ่ายๆหมดละ
อืม เดี๋ยว นาเล็กนาเล็กจะกินไม่เหมือนคนอื่นจะจะกินเนี่ยเทลงเลย ผมแบบ คลุกทีเดียวเลยกินเหมือนข้าวต้ม
ก็ลีอยู่บ้านบ่
ไม่รู้ สงสัยแม่ยังอยู่ บ่บ่บ่ตอบเลย
เราโทรมา
อืม อร่อยอร่อย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พามากิน เกาเหลานะที่ร้าน หลังสถานีรถไฟของสุรินทร์ ก็ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาชิม คลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ